สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาพบกับเราสองสาวเนาะที่กาฬสินธุ์ง่วนเชียงสาขามะลิวัลย์นะคะ วันนี้ เรามีรถเข้าใหม่ใช่ไหมคะคุณแบม
ใช่ค่ะ วันนี้นะคะเรามีกระบะเข้าใหม่ ไม่ว่าจะเป็นแคบตัวเตี้ยตัวสูงหรือว่าสี่ประตูค่ะ รุ่นไหนบ้างนั้นเดี๋ยวแบมพาไปชมค่ะ กระบะตัวเตี้ยนะคะ ของเราไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนผ่อนเริ่มต้นเพียง เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะสำหรับ Toyota Revo Z Edition ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่น บาท รับส่วนลด ห้าหมื่น บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียง เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะ หรือจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะคะ จะเป็น Mitsubishi Triton ปี สองพันยี่สิบ ค่ะราคาอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่น บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียง หกพัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะ ถ้าชอบกระบะสี่ประตูของเราก็มีนะคะ คันนี้ค่ะ Isuzu D-Max ปี สองพันยี่สิบ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่น บาท รับส่วนลด ห้าหมื่น บาทค่ะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะ สายซิ่งเราก็มี หรือจะชอบเป็นรถแต่งซิ่งนะคะ Toyota Revo Z Edition ปี สองพันยี่สิบ ราคาตั้งขายอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่น บาท รับส่วนลด ห้าหมื่น ผ่อนเริ่มต้นเพียง เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะ
สำหรับลูกค้าที่ชอบตัวสูงนะคะ ตัวนี้เป็น Toyota Revo Prerunner นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ หกแสนหกหมื่น บาทนะคะ รับส่วนลดทันที ห้าหมื่น บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ หรือลูกค้าที่ชอบนิสสันนะคะ เป็นนิสสัน Navara เอ็น พี สามร้อยนะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ ห้าแสน บาทเท่านั้นเองนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ หรือจะชอบสี่ประตูรถครอบครัวอเนกประสงค์ ราคาตั้งขายอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่น บาทนะคะ รับส่วนลด ห้าหมื่น บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียง เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ
รถของเราออกยากไหมคะพี่น้ำ
ออกง่ายนะคะ ซื้อคนเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำเลย เอกสารยุ่งยากไหมคะคุณแบม
เอกสารน้อยไม่ยุ่งยากค่ะ เพียงใช้บัตรประชาชนแล้วก็สำเนาทะเบียนบ้านค่ะ เรามีบริการส่งรถฟรีทั่วประเทศค่ะ
ฟรีประกันภัย พรบโอนทะเบียน
แล้วก็รับประกันเครื่องยนต์ให้หนึ่งปีค่ะ สนใจนะคะ โทรหาเราสองคนได้ที่เบอร์ข้างล่างนี้ได้เลยค่ะ
คราวหน้าเราจะพาไปชมรถคันไหนอย่าลืมติดตามด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ